อย่าถ่ายคลิปแบบนี้ระวังจะไม่มีคนดูนะคะ วิธีการถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ เราจะต้องจัดองค์ประกอบของรูปภาพให้ดี โดยเฉพาะตำแหน่งของคนที่อยู่ในภาพเนี่ยนะคะ เราจะต้องเหลือพื้นที่ตรงหัวเนี่ยเอาไว้นิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปแบบติดมากเกินไปแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้คนดูเขารู้สึกอึดอัดค่ะว่าแบบเฮ้ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าเป็นเพราะอะไรแต่แบบว่าเขาจะอึดอัดว่าเฮ้ยมันชิดขอบมากเลยหัวของคนพูดเนี่ย หรือแม้แต่การที่เราเลื่อนลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ลงมาอยู่แบบนี้คนดูก็จะแบบเฮ้ยเหมือนแบบไม่มีแต่คอน่ากลัวมันผีกระสือ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจัดองค์ประกอบให้ตัวคนพูดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะคะ ศีรษะอยู่แบบสูงนิดนึง แล้วมันจะทำให้ภาพออกมาดูสวย แล้วคนดูเขาอยากดูโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ สำหรับเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพจครูบีลีฟเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า Facebook เขาจะได้รู้ว่าคุณอยากติดตามอยากได้รับคลิปดีๆแบบนี้จากครูอีก เขาจะได้ส่งคลิปของครูให้คุณอีกค่ะสำหรับวันนี้ครูลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ